ล่าสุดอนุมัติแล้ว ห้า พฤษภาคม หกสิบสี่ เยียวยารอบ สาม เพิ่มเงินบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สองร้อย บาทนาน หก เดือน สวัสดีค่ะทุกคนกับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกท่านนะคะ ก็มาพบกันในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ซึ่งก็เช่นเคยนะคะ ทางช่องมาแจ้งข่าวสารสิทธิประโยชน์ต่างๆจากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ ทางครม.นะคะ ก็อนุมัติออกมาแล้วนะคะ สำหรับเงินเยียวยานะคะ ซึ่งก็มีการเยียวยาเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนาน หก เดือนนะคะ รายละเอียดข่าวสารจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันค่ะ และก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ก็อย่าลืมนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ กดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆในทุกๆวันค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังข่าวสารพร้อมๆกันค่ะ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีไฟเขียวคนละครึ่งเฟสสามคนละ สามพัน บาท สามสิบเอ็ด ล้านคน วงเงินกว่า เก้าหมื่น ล้านบาท พร้อมต่อโครงการเราชนะมสามสิบสามเรารักกัน และเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนคนละ สองร้อย บาทนาน หก เดือน ในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.มีมติเห็นชอบ มาตรการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า มาตรการคนละครึ่งเฟสสามคนละ สามพัน บาท จำนวน สามสิบเอ็ด ล้านคน คิดเป็นวงเงินงบประมาณ เก้าหมื่นสามพัน ล้านบาท ระยะเวลาตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมกันนี้ยังอนุมัติโครงการเราชนะจำนวนกลุ่มเป้าหมายประมาณ สามสิบสองจุดเก้า ล้านคน เพิ่มอีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์ กรอบวงเงิน หกจุดเจ็ด หมื่นล้านบาท โดยให้การใช้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมไปถึงโครงการมสามสามเรารักกันจำนวนกลุ่มเป้าหมาย เก้าจุดสองเจ็ด ล้านคน โดยเพิ่มวงเงินช่วยเหลือผู้ประกันตนมสามสิบสาม อีกสัปดาห์ละ หนึ่งพัน เป็นระยะเวลา สอง สัปดาห์วงเงิน ห หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาท โดยให้จ่ายสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่และนอกจากนี้ยังอนุมัติขยายวงเงินให้กับโครงการเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนระยะที่สาม ประชาชนจำนวนทั้งสิ้น สิบสามจุดหกห้า ล้านคน ให้ค่าครองชีพแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนเพิ่มเติมเดือนละ สองร้อย บาท ระยะเวลา หก เดือน คือตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และเพิ่มกำลังซื้อให้กับผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นกรณีพิเศษจำนวนเป้าหมาย สองจุดห้า ล้านคน เพิ่มเติมเดือนละ สองร้อย บาทเป็นระยะเวลา หก เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมถึงเดือนธันวาคม และนี่นะคะก็เป็นการสรุปผลหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะสำหรับการเคาะมาตรการเยียวยารอบที่สามค่ะ ก็มีการอนุมัติออกมาแล้วนะคะ มาตรการทั้งหมดที่กล่าวไปค่ะสำหรับความคืบหน้าเพิ่มเติมนะคะ ทางช่องก็จะมาแจ้งตามลำดับค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาแจ้งข่าวสารไว้เพียงเท่านี้นะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ